สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องน้อยๆสวนน้อยร้อยอย่าง วันนี้ผมมาอยู่ที่โรงเรียนสอนควายนะครับโรงเรียนกาสรกสิวิทย์นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับทุกคนเป็นโรงเรียนสอนควายนะครับเป็นโครงการในสมเด็จพระเทพนะครับ ที่นี่เขาก็จะมี การเพาะปลูกเหมือนกันนะครับการปลูกต้นไม้การเลี้ยงปลานะครับที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคน ชมบรรยากาศข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ที่ค่อนข้างกว้างนะครับทุกคนก็จะเดี๋ยวผมขับรถพาดูเนื่องจากว่ามันจะมีแปลงนามีสวนผสมมีบ่อเลี้ยงปลามีบ้านดินนะครับแล้วก็มี ที่สำคัญเลยนะครับก็จะมีคอกกระบือการเลี้ยงกระบือการปลูกหญ้าให้กระบือนะครับหรือว่าควายนั่นแหละครับก็เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปชมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมเราก็เริ่มเข้ามานะครับ ที่ทางเข้ากันนะครับก็จะเห็นป้ายแบบนี้นะครับเป็นโรงเรียนกาสรกสิวิทย์นะครับหรือว่าโรงเรียนสอนควายนะครับคนแถวนี้เขาก็บอกว่าโรงเรียนสอนควายนะครับ โครงการนี้ตั้งอยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับเนี่ยครับเขาจะมีรูปปั้นควาย เยอะแยะเลยครับ ที่ผมพาขับรถชมนี่คือเป็นแปลงนานะครับทุกคน ตอนนี้เขาก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ ปกติที่นี่ก็จะมี แปลงสาธิตมีการศึกษาดูงานนะครับของเด็กๆนะครับนักเรียน ในจังหวัดสระแก้วก็มีครับหรือว่าต่างจังหวัดก็มีนะครับ บางทีขับรถผ่านก็จะเห็นเด็กๆนะครับ เด็กเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับกำลังดำนาอยู่ก็มีนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะ มีการเรียนการสอนด้วยนะครับมีดำนามี ไถนานะครับ สาธิตวิธีการต่างๆนะครับในการทำนาให้เด็กๆนะครับ เนี่ยครับที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็น สระน้ำนะครับที่เขาขุดขึ้นนะครับเหมือนคลองนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลานะครับแล้วก็มีการบำบัดน้ำมีการนำน้ำไป รดพืชผัก รดต้นไม้นะครับ ภายในโครงการเนี่ยแหละครับ นี่ครับก็บรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับทุกคนในนี้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นนะครับที่เห็นอยู่นะครับเขาก็ มีเปิดให้ให้อาหารปลานะครับแล้วก็มีจะมีร้านอาหารด้วยฝั่งนู้นจะเป็นร้านอาหารอีสานนะครับ ครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ จะต้องมีควายครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนสอนควายเนี่ยครับตอนนี้เขาก็ปล่อยให้กินหญ้าอยู่นะครับ ควายค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นกระบือทรงเลี้ยงนะครับ เป็นโครงการในสมเด็จพระเทพนะครับทุกคน เนี่ยครับ โซนนี้ก็จะเป็นอาคารสำนักงานนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะปล่อยให้ควายมากินหญ้าข้างหน้าแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องตัดหญ้าเลยครับ ก็เลี้ยงกันแบบนี้ไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นควายเผือกครับทุกคน นี่ครับ ควายเผือก ก็ให้เห็นคู่กับรถไถนาเลยครับ สมัยก่อนแล้วก็สมัยใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้หญ้าขึ้นหมดแล้ว เมื่อก่อนผมเคยเห็นเป็น เป็นแปลงหญ้าครับ หญ้าที่เขาเอาเพาะไว้ให้ควายให้วัวกินนะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะจัดโซนจัดแปลงไว้นะครับทุกคน เนี่ยครับ ตอนนี้เรามาช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้ว ก็จะเห็นเป็นตอข้าว ส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนอาคารที่ใช้บรรยายนะครับ เวลาคนมาศึกษาดูงานนะครับ ก็เป็นเหมือนอัฒจันทร์นะครับ แต่ทำด้วยไม้นะครับ ก็ให้คนนั่งนะครับ แล้วก็ฟังบรรยายไปด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ปกติก็จะเป็นที่ผมเห็นนะครับ ก็จะเป็นควายเผือกนะครับ ที่เขาเอามาเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็นโซนที่เขาใช้บรรยายนะครับ ให้คนที่มาศึกษาดูงาน หรือว่าให้น้องๆนะครับ เด็กนักเรียนนะครับ เวลามาศึกษานะครับ ก็นั่งตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีป้ายอธิบายนะครับ ลักษณะมาตรฐานของกระบือไทยนะครับ เนี่ยก็จะมีจริยธรรมการใช้แรงงานกระบือด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่คือเขา เขาสอนคนด้วยนะครับทุกคน คือสอนคนให้รู้จักการใช้ควายไถนาครับ คือ control เขายังไง ควบคุมเขายังไง ดูแลเขายังไงนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นไปนะครับ ก็จะมีจริยธรรมในการใช้กระบือในการไถนาด้วยนะครับ นะครับ ก็เหมือนพิพิธภัณฑ์อย่างหนึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับที่นี่มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ชื่อว่าควายคะนองนะครับ อันนี้สมเด็จพระเทพเป็นคนตั้งชื่อนะครับ ร้านควายคะนองนะครับ ก็จะมีกาแฟนะครับ แล้วก็อาหารขายด้วยนะครับ อาหารก็จะเป็น อ่า ประเภททั่วไปนะครับ ที่หลายๆคนทานได้นะครับ เนี่ยครับผมก็สั่งคาปูชิโน่นะครับ แก้วก็จะเป็นชื่อร้านนะครับ ควายคะนองนะครับ แก้วนี้ก็จะประมาณ ห้าสิบห้า บาทนะครับ และนี่คือเกวียนนะครับ เกวียนพระที่นั่งที่สมเด็จพระเทพเสด็จทรงเสด็จมานะครับ แล้วก็เหมือนมาเปิดนะครับ มาเปิดที่นี่นะครับ เนี่ยครับ ร้านอาหารก็จะมีสองฝั่งนะครับทุกคน ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านอาหารอีสานนะครับ ก็สามารถเลือกทานได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ ที่ใช้บำบัดน้ำนะครับ โอเคครับทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมก็พาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ